สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ มือถือรุ่นใดที่ลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ อยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับแล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้สำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือแบรนด์ Samsung นะครับเป็นมือถือรุ่นเริ่มต้น แล้วก็เป็นรุ่นราคาประหยัดอยู่ในเรทราคาประมาณ 2-3,000 บาทเท่านั้นสำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับแล้วก็เป็นมือถือที่รองรับ 5G ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะครับ Samsung Galaxy A06 5G ในเรื่องของสเปค Samsung Galaxy A06 5G รุ่นนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วนะครับจอภาพเป็นจอแบบ PLS LCD 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ HD Plus กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมาถึง 8 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป MediaTek Dimensity 6300 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน15 นะครับ ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน7.0 หน่วยความจำนะครับ แรมมีให้เลือก 2 แบบก็คือแรม 4 แล้วก็แรม 6 นะครับ ส่วน ROM หรือว่าความจุมี 2 แบบเหมือนกันก็คือ 64 แล้วก็ 128 กิกะไบต์แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับการชาร์จไวได้ 25 วัตต์ ในส่วนของสีมีให้เลือก 2 สีนะครับ เป็นสีเขียวแล้วก็สีดำนะครับ ซึ่งมือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A06 5G รุ่นนี้นะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็มีราคาพิเศษ มีโปรพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร บอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 5G รุ่นนี้ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ท่านไหนที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิว หรือว่าอยากจะดูพรีวิวหลังการใช้งาน ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับในช่องของเรา ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 5G อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 12 มิถุนายน ปี 2025 นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้สำหรับ Samsung Galaxy A06 5G นะครับเป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung ขายโดยทางร้าน Last Mobile นะครับหรือว่าร้าน Last Mall เป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสั่งซื้อก็มั่นใจได้เลยว่าได้เป็นของแท้อย่างแน่นอน จากราคาปกติ 5,999 บาทนะครับก็ลดราคาพิเศษเหลือ 4,499 บาทเท่านั้น ซึ่งราคานี้จะมีคูปองส่วนลดลดเพิ่มให้อีกนะครับ500 ถึง 1,000 บาท วิธีการที่เราจะได้คูปองส่วนลดก็คือกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับเมื่อกดเข้าไปแล้วให้เลื่อนลงไปที่ด้านล่าง เราสามารถเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงินนะครับวิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้หลายแบบนะครับเลือกได้ตามที่เราสะดวกได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับหรือว่าจะจ่ายผ่าน mobile banking จ่ายผ่าน wallet ต่างๆนะครับรวมไปถึงการจ่ายผ่านบัตรเครดิต แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นการผ่อนนะครับซึ่งการผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด 3 เดือน ไม่มีบัตรเครดิตก็เลือกผ่อนกับ Lazada ได้นะครับมีให้เลือกทั้งหมด 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปีนะครับดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A06 5G เป็นรุ่น RAM 6 ROM 128 GB นะครับรุ่นนี้จอเป็นจอแบบ LCD HD Plus นะครับขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว ขายโดยทาง Lazada Super T Phone นะครับจากราคาปกติ 6,990 ก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 4,298 บาทเท่านั้น เก็บคูปองส่วนลดลดเพิ่มได้อีกด้วยนะครับมีให้เลือก 2 สีวิธีการจ่ายเงินก็เหมือนกันนะครับเก็บเงินปลายทางได้จ่ายผ่าน mobile banking ได้ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้นะครับสะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A06 นะครับร้านนี้จะมีให้เลือกทั้งรุ่น 4G แล้วก็ 5G นะครับความจุก็มี 2 แบบก็คือรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็รุ่น RAM 4 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับเครื่องใหม่รับประกันศูนย์ Samsung 1 ปี จากราคาปกติ 5,990 นะครับก็ลดราคาพิเศษเหลือเพียง 2,590 บาทเท่านั้น ราคานี้ต้องบอกว่าถูกมากๆนะครับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อต้องรีบกดเข้าไปที่ลิงก์นะครับซึ่งสินค้าจะมีจำนวนจำกัด มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ วิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้หลายแบบเหมือนกันนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลย อยากจะผ่อนผ่อนได้ หรือว่าจะจ่ายผ่าน mobile banking นะครับก็เลือกได้เช่นเดียวกัน สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 5G จากทางด้านแอป Lazada นะครับเป็นราคาใหม่สำหรับเดือนมิถุนายน ท่านชอบร้านไหนนะครับนำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้าน ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อ หรือว่าจะกดเข้าไปที่ลิงก์ไปดูคูปองส่วนลดไปดูราคาล่าสุดก่อนก็ได้นะครับซึ่งลิงก์ของ Lazada ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A06 5G RAM 6 ROM 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์นะครับจากราคาปกติ 5,999 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 4,499 บาทนะครับแล้วก็พิเศษลดทันทีเพิ่มให้อีก 1,000 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนผ่อนเพียงเดือนละ 449 บาทต่อเดือนเท่านั้น ดอกเบี้ย 0% มีให้เลือก 2 สีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 สำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Shopee Melon ไทยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 5G RAM 4 ROM 64 GB ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 2,750 บาท แต่ว่าเขาจะมีคูปองส่วนลดหรือว่าโค้ดส่วนลดลดเพิ่มอีก 15% นะครับราคาก็จะเหลือเพียง 2,499 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับมีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับร้านนี้นะครับ Samsung Galaxy A06 มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 นะครับตัวเครื่องรับประกันศูนย์ 12 เดือน จากราคาปกติ 5,999 ก็ลดราคาพิเศษเหลือ 2,659 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอยากจะผ่อนได้มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ด้วย 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็เข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับซึ่งก็จะเป็นโปรใหม่ล่าสุดสำหรับเดือนมิถุนายน เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 5G RAM 4 ROM 64 GB ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 4,499 บาทนะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนสำหรับลูกค้าของ dtac ซื้อได้ที่ราคา 549 บาทนะครับไม่ว่าจะใช้งานมา 90 วัน หรือว่าใช้งานมามากกว่า 12 เดือนขึ้นไปนะครับก็ราคาเท่ากันคือ 549 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 1,699 ย้ายค่ายก็จะมีส่วนลดเพิ่มเติมให้นะครับโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนมีให้เลือก 2 แพ็กเกจแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 ซื้อได้ที่ราคา 549 บาทนะครับโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 499 ราคา 1,249 บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทั้ง 2 โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ dtac Shop หรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่ 2 ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ Samsung Galaxy A06 5G RAM 4 ROM 64 นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 499 บาท ใส่โค้ดนะครับได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 500 บาท ซึ่งโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบหลายราคาเริ่มกันที่แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันนะครับซื้อได้ที่ราคา 549 บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับโปร 499 ราคา 1,249 บาท สัญญา 12 เดือน ลูกค้าใหม่ราคา 499 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 599 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท สัญญา 18 เดือนนะครับ โปร 699 ราคา 549 บาท โปร 499 ราคา 999 บาท เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 499 แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 499 เหมือนกันนะครับ เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 599 นะครับ ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท สัญญา 18 เดือน โปร 699 ราคา 549 บาท โปร 499 ราคา 999 บาท เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 2,699 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย AIS Samsung Galaxy A06 นะครับ ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 649 บาท มีให้เลือก 2 สี 2 ความจุ ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งได้ที่เว็บไซต์ของเขา หรือว่าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยนะครับ ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 5G นะครับ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ